สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง เอ็น ซี ซี วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการแลกใบการันตีตีบวกไม่ว่าจะเป็นชุดนะฮะหรือว่าอาวุธนะครับผมก็ต้องบอกว่าเผื่อเพื่อนๆบางท่านอาจจะยังไม่ทราบนะฮะว่ามันมีวิธีแลกแบบนี้อยู่นะฮะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยมันอยู่ในช่วงกิจกรรม Battle Pass ด้วยนะครับซึ่งของที่ใช้แลกเนี่ยมันก็ราคาไม่แพงเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับก่อนจะไปดูกันฝากเพื่อนๆกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กับช่อง เอ็น ซี ซี ของเราด้วยนะครับผม ป่ะไปดูกันฮะ
ติ Ragnarok ที เอช จักรวาลแร็กใหม่เปิดให้เติมแล้วที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไว มีเงินคืนผ่อนได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมชั้นนำมากมาย เติมเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด สิบ เดือน เติมไลน์มีทีมงานคอยดูแลจะปัญหาหรือโปรไหนก็ไม่ต้องกังวล เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้มีเงินคืนที่ Richman Shop
อาโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะฮะวิธีการแลกใบการันตีตีบวกชุดหรือว่าอาวุธเนี่ยนะฮะก็ง่ายมากๆนะครับอันดับแรกเนี่ยเพื่อนๆจะต้องมีเหรียญเขียวนะครับผมส่วนจำนวนเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวมาดูกันนะฮะแล้วก็เพื่อนๆบางท่านอาจจะถามว่าไอ้เจ้าตัวเหรียญเขียวเนี่ยมันหาได้ที่ไหนนะครับก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยมีกิจกรรม Battle Pass นะฮะซึ่งผมก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะทำกันทุกคนแหละนะครับกิจกรรม Battle Pass ที่เราคุยกับตัวนี้รับมาแล้วก็ไปทำ quest รายวันกับอ่ากด เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับผม อ่าเวลาเราส่งเนี่ยเราก็จะได้เหรียญเขียวด้วยนะฮะแล้วเวลาเราไปเขาเรียกว่าไปสุ่มนะครับผมเวลาเรามีสมุดนะฮะเป็นพวกสมุด Doc นะฮะหรือว่า basic อะไรพวกเนี้ยเวลาเราไปกดวิจัยอะนะครับก็มีโอกาสได้เหรียญเขียวด้วยเช่นกันนะฮะได้เหรียญเขียวด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยเหรียญเขียวมันหาง่ายนะฮะก็จากกิจกรรม Battle Pass ละหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นพวก map ต่างๆนะฮะอย่างเช่นอ่า map การ์ดเขียวนะฮะก็รับตรงก่อนทางเข้านะครับ หรือว่า Magma นะฮะ Magma สามนะนะครับผมก็รับตรงหน้าทางเข้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะจริงๆมันก็จะมีแบบทรงนี้อีกแต่คราวนี้เนี่ยตรงแบบนี้เนี่ยมันจะได้น้อยกว่านะครับการทำ Battle Pass เนี่ยได้เหรียญเขียวมากกว่านะครับผมก็ช่วงนี้เนี่ยมันอยู่ในช่วง Battle Pass มันเลยทำให้เหรียญเขียวมันถูกมากนะครับผมแล้วคราวนี้เราจะแลกใบตีบวกยังไงนะครับผมไอ้เจ้าตัวใบการันตีตีบวกเนี่ยก็คือเราไปกดคุยกับ เอ บี ซี ใช่ไหมฮะแล้วก็ตีบวกติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับไม่มีแตกนะฮะส่วนวิธีแรกก็คุยกับ เอ บี ซี ตัวนี้นะครับผมอ่าเนี่ยเขาจะบอกว่าเจ้ามีเหรียญเขียวไหมนะครับผมก็กดว่าเลือกดูนะฮะอ่าแล้วก็เลื่อนลงมานะครับมันก็จะมีของไอเทมต่างๆใช่ไหมแต่ไอตัวใบการันตีตีบวกเนี่ยนะฮะก็จะอยู่ด้านล่างนะครับอย่างเช่นใบการันตีตีบวก Armor บวก สิบเอ็ด นะครับผมอ่าถ้าเกิดใครอยากตีบวกชุดบวก สิบเอ็ด บางทีเนี่ยเราทำของ not for sale มานะฮะเป็นของ not for sale ที่มันเดลไม่ได้บางทีเนี่ยเราจะเดลให้พ่อค้าตีเนี่ยมันเดลไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้ใบตีบวกมันจะมีสองแบบนะครับหนึ่งเราเอาเหรียญเขียวมาแลกอันนี้นะฮะกับสองซื้อใบตีบวกแบบเดลได้นะครับผมซึ่งใบตีบวกแบบเดลได้เนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกว่าเป็น event by event ไปนะฮะ เวลาใบตีบวกที่มันเดลไม่ได้เนี่ยเขาจะมีการรวมแล้วทำแบบเดลได้โดยใช้มะละกอนะฮะแต่อันนั้นเนี่ยกิจนั้นมันหมดไปแล้วนะครับผมแต่คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดเราอยากจะตีของ not for sale อย่างเช่นหมวกแลบอย่างเงี้ยนะฮะอยากตีสักบวกสิบเอ็ดแต่คราวนี้หมวกแลบมันเดลไม่ได้ แล้วเราอยากตีตีเองก็ไม่ขึ้นนะครับใช้ใบการันตีก็ง่ายๆเลยนะฮะเพื่อนๆก็ไปดึงเหรียญเขียวมา สามหมื่น นะครับถามว่าเยอะไหมคุ้มไหมผมบอกได้เลยว่าคุ้มนะครับผม อ่าแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆบางท่านบอกว่าอุ้ยมันเยอะไปอ่ะ บวกสิบเอ็ดมันเยอะไปบวกสิบก็ได้นะฮะหรือบวกเก้าก็ได้เนี่ยใช้ เก้าพัน เหรียญนะฮะ ส่วนในตัว weapon นะครับก็คือพวกอาวุธทั้งหลายนะฮะก็ดึงใบนี้ได้เลยนะครับผมและคราวนี้เนี่ยไอ้พวกนี้ถ้าเกิดเราคำนวณเป็น เขาเรียกว่า M เนี่ยกี่บาทเดี๋ยวผมพาไปดูในตลาดนะฮะอ่ะก่อนที่จะพาเพื่อนๆไปดูในตลาดนะครับเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่าถ้าเกิดเรามีใบตีบวกแล้วเนี่ยเราไปตีบวกตรงไหนนะครับอ่าโอเคนะฮะวิธีการไปกดใบการันตีตีบวกนะฮะให้เพื่อนมาที่หลังพรตรงนี้นะครับผมตรงหลังห้องตีบวกนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างเป็นอันนี้ละกันนะครับผมเป็นมีดทานอสนะฮะผมพอดีผมมีใบการันตีตีบวกเจ็ดพอดีนะฮะก็ให้เพื่อนกดคุยไปปุ๊บนะครับอ่าแล้วก็กดตรงคำว่าอัปเกรดไอเทมด้วยบัตรนะครับผม แล้วก็เลือกได้เลยว่าเราจะตีอะไรนะฮะ อ่านี่ผมจะตี Thanos Dagger นะครับผมก็กดไปเขาจะบอกว่าอ่ะจะตีบวกเท่าไหร่เรามีใบอะไรเท่าไหร่นะฮะอ่ะเรามีบวกเจ็ดนะครับผมถ้าเกิดบางท่านมีบวกสิบเอ็ดก็ตีไปอันนี้ก็แล้วแต่สะดวกนะฮะอ่ะกรณีนี้มีบวกเจ็ดนะครับตีไปนะครับ อ่าโอเคก็ถามว่าแน่นอนไหมนะฮะถ้าเจ้าจะขึ้นบวกเจ็ดนะครับก็กดคำว่าแน่นอนนะฮะปึ้งปึ้งอ่าเรียบร้อยบวกเจ็ดเรียบร้อยส่วนชุดก็ตีเหมือนกันนะครับเวลาการันตีตีบวกก็ตีตรงนี้เลยนะฮะแล้วคราวนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูราคานะครับผมในส่วนของราคาเหรียญเขียวเนี่ยมันราคาเท่าไหร่ตอนนี้นะฮะแล้วมันคุ้มไหมนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะฮะที่พรมาร์เก็ตอ่าวิธีการไปพรมาร์เก็ตนะฮะก็ง่ายมากๆนะครับให้เพื่อนคุยกับ เอ็น พี ซี Cafa นะครับผมตรงจุดไหนก็ได้ในพรนะฮะแล้วเลือก choice ก่อนล่างสุดนะครับตรงคำว่า Prontera Market นะฮะเผื่อเป็นเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาเล่นใหม่นะครับอาจจะยังไม่ทราบว่าทุกวันนี้เนี่ยตลาดเขาย้ายเข้ามาในพรมาร์เก็ตแล้วนะฮะไม่ได้อยู่พรเทล่าปกตินะครับผมอ่าในพรมาร์เก็ตก็ search ได้เลยนะครับผมไอ้เจ้าตัวใบหาของเนี่ยไอ้ใบหาของหาได้ที่ไหนนะครับเพื่อนๆก็ไปซื้อตรงตามมุมเนี่ยนะฮะ ตามมุมไม่ว่าจะเป็นขวาล่างซ้ายล่างอ่าหรือว่าซ้ายบนขวาบนนะฮะเพื่อนๆก็สามารถไปซื้อได้นะฮะใบหาของอ่ะเดี๋ยวผมพาเดินไปดูสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับเผื่อเพื่อนๆบางท่านเพิ่งมาเล่นใหม่นะฮะ อ่าเดินขึ้นมาตรงนี้ก็ได้นะครับเราเอาขวาบนก็ได้กดคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับผม อ่าแล้วก็เลือกซื้อได้เลยถ้าเกิดใบ search หาของอย่างเดียวเวลาเราคลิกแล้วก็เดินไปดึงของที่ร้านเนี่ยก็ใบด้านบนแต่ถ้าเกิดเราซื้อใบด้านล่างเนี่ยจะแพงกว่าใบด้านล่างคือเรากด search ปุ๊บแล้วเราดึงได้เลยโดยที่ไม่ต้องเดินไปนะครับอย่างเช่นผมจะต้องการซื้อของอย่างหนึ่งแล้วกันนะฮะผมยืนอยู่ตรงนี้ผมก็สามารถถ้าเกิดผมกดใบนี้นะก็สามารถดึงของตรงนี้ได้เลยนะฮะแต่ถ้าเกิดใบบนเนี่ยต้องเดินไปซื้อที่ร้านเขา อย่างเช่นร้านเขาอยู่ตรงซ้ายล่างก็ต้องเดินไปซ้ายล่างนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่สะดวกนะฮะ อ่ะ โอเคประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญเขียวกันก่อนนะฮะ เหรียญเขียวราคาเท่าไหร่นะครับผม เหรียญเขียวมันชื่อว่า Medal ติ๊กถูกไปนะครับ อ่า เหรียญเขียวอยู่ประมาณ หกพันห้าร้อย โอ้ ราคาดีนะ ราคาดีมากนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูไอ้เจ้าตัวใบการันตีเนี่ยมันใช้เท่าไหร่บ้างนะฮะ ปึ๊บ อ่า ใบการันตีบวกสิบเอ็ดนะฮะ สามหมื่น นะครับผม สามหมื่น เหรียญ เดี๋ยวเรามาคำนวณกันนะฮะ เครื่องคิดเลขขึ้นมาหน่อยนะครับ อ่า หกพันห้าร้อย เนี่ยได้ หกพัน เหรียญใช่ไหม แล้วก็เราก็ดึงมามี หกพันเจ็ดร้อย มีโซนนี้ เจ็ดพัน อ่า เจ็ดพัน สองหมื่น เอ้ย น่าจะ ถ้าเกิดราคาเฉลี่ยนะ ดูจากทรง หกพันห้าร้อย ถึง เจ็ดพัน เนี่ย ราคาเฉลี่ยน่าจะตกอยู่ราวๆประมาณสัก หกพันแปดร้อย คูณ สามหมื่น เหรียญนะฮะ เท่าไหร่นะครับ สองร้อยสี่ เอ็ม นะครับผม สองร้อยสี่ เอ็ม ก็โอเคราคาดีนะฮะ ก็ได้ใบการันตี Armor บวก สิบเอ็ด นะครับ เราดึงเหรียญแล้วก็ไปดึงตรงพรได้เลยนะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆบางท่านบอกว่า เอ๊ะ มันจะคุ้มหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องความคุ้มไม่คุ้มนะฮะ อันนี้เนี่ยใบการันตีบวก สิบเอ็ด สองร้อยสี่ เอ็ม นะครับ แต่ถ้าเกิดเราซื้อแบบเดียวได้นะ มันราคาเท่าไหร่นะฮะ เออ น่าสนใจนะฮะ ซื้อแบบเดียวได้ อ่ะ โอเค Arm เอ็ม โอ อาร์ นะฮะ Armor สิบเอ็ด แล้วก็ Up นะครับผม Armor สิบเอ็ด อ่า ใบการันตี Armor สิบเอ็ด สองร้อยสิบ โอ้ ถ้างั้นก็เหรียญเขียวถูกกว่า อันนี้แบบเดียวได้นะ สองร้อยสิบ ใช่ไหมฮะ แล้วเราไปซื้อเหรียญเขียว สองร้อยสี่ เอ็ม ก็ประหยัดไป หก เอ็ม นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยฮะ หรือว่าบางท่านจะเอาบวกเก้าก็บวกเก้าเท่าไหร่อ่ะ อ่า บวกเก้าสมมุติ เดี๋ยวลองคำนวณใหม่สิ บวกเก้านี่มันใช้แค่แถวแรกก็ได้แล้วนะฮะ บวกเก้า เก้าพัน เหรียญนะฮะ เก้าพัน เหรียญ อันนี้มี หกพัน ดึงมาก็จะเฉลี่ยอยู่ราวๆสัก หกพันเจ็ดร้อย นะครับผม อ่ะ สัก หกพันเจ็ดร้อย นะฮะ คูณ เก้าพัน หกสิบ เอ็ม นะครับผม หกสิบ เอ็ม อ่า หกสิบ เอ็ม เราก็ดู Armor นะฮะ ใบการันตี Armor ตอนนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ อ่า บวกเก้า Armor เก้า อย่างนี้ โอ้ ถ้าอย่างเงี้ยนะฮะ อย่างนี้ถูกกว่านะครับผม แบบเดียวได้ถูกกว่า เพื่อนๆก็ซื้อแบบเดียวได้นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะดึงไปซื้ออะไรเนี่ยนะฮะ เราต้องเช็คก่อนนะนะครับ เพื่อความชัวร์นะฮะ อ่า เราดึงเหรียญเขียวไปซื้อใบการันตีบวกเก้า Armor ใช้ หกสิบ เอ็ม นะฮะ แต่ถ้าเกิดซื้อเดียวได้ สี่สิบเอ็ด แต่เมื่อสักครู่นี้ไอ้เจ้าตัว Armor สิบเอ็ด เนี่ยนะฮะ มัน สองร้อยสิบ เอ็ม ใช่ไหม แต่ใช้เหรียญเขียวเนี่ยนะฮะ สองร้อยสี่ นะครับ ก็ประหยัดไป หก เอ็ม อันนี้ก็คุ้ม แล้วมันก็จะมีไอ้ตัวใบการันตีแบบสุ่มอีกนะฮะ ใบการันตีแบบสุ่มจะมีอีก สอง แบบนะครับผม ก็จะเป็นตัว Seal Roll กับ Seal High นะฮะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ E D L O W นะครับ search ไป ไอ้เจ้าตัวใบการันตี Seal Roll เนี่ย มันจะสุ่มนะฮะ เป็นสุ่ม อ่า ไม่ว่าจะเป็นใบการันตีบวก Armor ตั้งแต่บวกเจ็ดถึงบวกสิบนะฮะ หรือว่าอาวุธบวกเจ็ดถึงบวกสิบนะครับ อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการสุ่มลุ้นเอานะครับผม อา อันนี้ก็ราคาไม่แพงนะซิลโร แต่ถ้าเกิดเป็นซิลไฮล่ะนะฮะ ซิลไฮ โอ้ ซิลไฮ ร้อยสี่ นะฮะ ซิลไฮเนี่ยมันจะสุ่มนะฮะ ตั้งแต่บวกสิบเอ็ดถึงบวกสิบสามนะครับ ผมเคยเปิดซิลไฮแล้วประมาณ ห้ากล่องนะฮะ ได้บวก อ่า Weapon สิบเอ็ด เนี่ยนะครับผมมา สาม กล่องนะฮะ ได้บวก Weapon สิบเอ็ด มา สาม ใบนะฮะ แล้วก็ Armor สิบเอ็ด มา สอง ใบนะฮะ บวกสิบสอง ไม่ได้เลย โอ้โห อุตส่าห์สุ่มไป ห้ากล่องนะครับผม ก็ลองลุ้นดูนะฮะ อ่ะ โอเค หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะฮะ ก็จะจากกันไปฝากเพื่อนกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์กับช่อง เอ็น ซี ซี ของเราด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ